ค่ะเดี๋ยวสวนป่านาบุญ2นะคะส่งตัวแทนมาโปรโมท ประชาสัมพันธ์ได้นะคะแต่ตอนนี้เราตัดรายการนะคะไปสู่ภาคสนามค่ะขอเชิญนักศึกษานะคะพี่หมอเปิ้ลค่ะส่งการบ้านค่ะเชิญค่ะ
เจริญธรรมค่ะพี่น้องค่ะหมอเปิ้ลค่ะวันนี้นะคะได้แบบมีบุญมากเลยได้มาบำเพ็ญนะคะที่นาของพี่นิดหน่อยนะคะคือเป็นนาบุญที่นิดหน่อยให้แบบเป็นที่เรียนรู้ของ ญาติธรรมแพทย์วิถีธรรมทุกคนนะคะให้ได้มาเรียนรู้วันนี้ทุกคนมือใหม่ทั้งนั้นเปิ้ลนี่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเดินลงมาในนา <laughs> อย่าบอกว่าแบบเคยอะไรบ้างไหมดำนาไม่ต้องถามนะคะเกี่ยวข้าวก็เคยไปเกี่ยวสมัยตอนจบใหม่ๆอยู่ไอ้วังสะพุงก็พอไปเกี่ยวกับนาผู้ช่วยเขาก็บอกว่าหมอเกี่ยวสองตัวแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเถอะนะ <laughs> ข้าวเขาจะเสียหมดแล้วอะไร แต่ก็สนุกมากค่ะคือชีวิตเนี้ยตอนแรกเตรียมอาวุธมาพร้อมเลยนะรองเท้าบูทโอ้โหแบบครบเครื่องมากเลยแล้วมามันดูด เรากลัวเนาะเรากลัวนู่นกลัวนี่ปรากฏถอดรองเท้าลงเลยเพราะว่ามันขนาดถอดรองเท้ายังดูดนะแต่ปรากฏมันนิ่มกว่าที่คิดอ่ะไอความกลัวเราที่เคยกลัวนั่นกลัวนี่สารพัดกังวลมันหายไปเลยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันนิ่มดีอ่ะมันรู้สึกสนุกดีค่ะตอนแรกรู้สึก จำครั้งแรกก็ทำไม่ค่อยเป็นข้าวลอยบ้างอะไรบ้างแต่พอทำไปทำไปรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเราก็เริ่มชินแล้วก็รู้สึกว่าอะไรอะไรมนุษย์เรานี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้อย่างที่อาจารย์ว่าเนาะ ทีนี้ก็รู้สึกว่าเราก็ได้ทักษะเพิ่มก็เลยคิดมั่นใจขึ้นมามากมากว่าบางทีอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วเรากลัวให้เราลองทำก่อนอย่างที่อาจารย์บอกค่ะคราวนี้พอลองทำปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำเป็นเองแหละเราก็จะทำได้ทักษะเพิ่มขึ้นเพราะว่า ข้าวมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะเพราะว่าเราต้องกินข้าวเพื่อได้พลังงานถ้าต่อไประบบเศรษฐกิจทุกอย่างมันล่มอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราอย่างน้อยเราทำนาเป็นทำข้าวปลูกข้าวเป็นแปลงเล็กๆอย่างที่ภูผาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโอ้มีบุญมากๆเลยนะคะก็งานนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิดหน่อยนะคะที่เป็นแบบว่าต้นงานแล้วก็ ญาติธรรมทุกคนที่พามาในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะส่งการบ้านแค่นี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับทีมดำนานะคะวันนี้ทีมนี้นะคะทำตั้งแต่คบและเคารพมิตรดีนะคะ ที่เด่นนะคะมีอริยศีลนี่แต่ละท่านก็ไม่ได้รายงานมานะคะแต่สิ่งที่หมอเปิ้ลได้วันนี้คือได้ล้างความชิงชังไว้รังเกียจแล้วก็ความกลัวนะคะ อันถัดไปค่ะทำสมดุลร้อนเย็นนะคะอันนี้ทั้งเม็ด4และเม็ด5เลยนะคะตั้งแต่แช่มือแช่เท้านะคะรวมทั้งพอกทาด้วยนะคะซึ่งนาที่อินทรีย์นะคะไม่มีสารเคมีเนี่ยค่ะจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะคะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปรับสมดุลตัวนี้ละค่ะนะคะมีการพึ่งตนนะคะฝึกฝนไว้นะคะเพื่อรองรับเศรษฐกิจที่แปรปรวนในช่วงนี้นะคะรวมทั้งแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะข้าวผืนนี้นะคะเป็นผืนนานาบุญนะคะก็แบ่งปันกันออกไปค่ะเสียสละแรงกายนะคะเราต้องมาฟังทีมอีสานค่ะเชิญพี่ออนค่ะในฐานะทั้งต่างประเทศและอีสานค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็เห็นแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะคะ ที่พี่น้องได้กันพากันไปร่วมบำเพ็ญอยากจะไปด้วยค่ะคุณรู้เชงแต่พอดีออนก็อยู่ไกลเนาะแต่ก็ส่งใจไปนะคะ ให้กำลังใจกับพี่น้องทุกๆท่านค่ะ การที่หมอเปิ้ลนะด้านได้มาเรียนรู้แล้วก็การที่เราได้เดินเท้าเปล่าย่ำโคลนเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นการเอาพิษออกด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าได้อีกส่วนหนึ่งโดยที่ไม่ต้อง มาทำอะไรนะพอกทาอยู่ที่ข้างนอกนะคะ เราก็อันนี้ก็คือปรับสมดุลไปในตัวเลยนะคะ แถมยังจะได้อาหาร ที่จำเป็นสำหรับชีวิตด้วยนะคะ ก็อนุโมทนากับหมอเปิ้ลแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ทุ่งนานั่นค่ะ